นิยายเรื่อง ดวงตะวันของจันทร์เจ้า ตอนที่ 22 โลกใบเดิม เป็นอีกเช้าที่ผมต้องตื่นมาพร้อมกับความปวดหนึบบริเวณรอบดวงตา เมื่อคืนนี้ผมตื่นมาร้องไห้ตอนตีสองกว่าๆ จะหลับอีกทีก็ปาไปตีห้า ตอนนี้ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัว ตั้งแต่ที่แม่จากไป ผมเฝ้าแต่ภาวนาให้แม่มาหาผมบ้าง มาในความฝันสักครั้งก็ยังดี ผมอยากถามว่าแม่เป็นยังไงบ้าง อยู่ตรงนั้นสบายดีหรือเปล่า กินอิ่มนอนหลับเหมือนตอนที่อยู่โลกใบเดิมกับผมไหม แต่แม่ก็เงียบหาย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมจางๆกับการฮัมเพลงหลับตา ที่ยังก้องอยู่ในหัวของผม เมื่อสายตาค่อยๆปรับรับกับแสงสว่างที่ส่องผ่านผ้าม่านตรงหน้าต่างเข้ามาได้ ผมก็พบกับเจ้าตัวประหลาดที่เพิ่งจะทำความรู้จักกันเมื่อวานนี้ นั่งจ้องผมตาแป๋วอยู่ข้างเตียง โคล่า ผมเรียกมันด้วยเสียงแหบพร่า โคล่ากระดิกหางไปมาเหมือนดีใจที่ผมตื่น ผมเดาว่ามันคงนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้ว ไม่กล้าปลุกพี่จันเหรอ เป็นเด็กดีจังเลยนะ ผมเอื้อมมือไปลูบหัวมันเบาๆพร้อมคำชม ตอนที่ขยับตัวนั่นเองถึงได้รู้ว่าถึงน้ำหนักที่กดทับบริเวณเอว โคล่า พี่ซันยังไม่ตื่น อย่าเสียงดังนะ คุยกับหมารู้เรื่องแล้วเหรอ คนที่ผมคิดว่ายังหลับอยู่ส่งเสียงถามขึ้นมา แต่ไม่ได้ลุกขึ้นมาดู เขามุดใบหน้าเข้าที่หลังผมและรัดเอวผมเอาไว้แน่นกว่าเดิมซะอีก ขอโทษที่ทำให้ตื่นครับ ผมบอกเบาๆ มือไม้ก็ขยี้เนื้อนุ่มบริเวณคางของเจ้าหมายักษ์ที่นั่งลิ้นห้อยเหมือนรอให้ผมลุกไปเล่นด้วย แต่ผมก็ลุกไม่ได้เพราะพี่ซันกอดเอาไว้ อย่าตามใจมันให้มาก เพิ่งจะตีห้า นอนต่ออีกนิดสิ จันจะลุกไปทำกับข้าวไว้ใส่บาตร พี่ซันนอนต่อเถอะครับ ผมเอี้ยวหน้าไปบอก เพราะพลิกตัวไม่ได้และรู้สึกว่าเสียงอู้อี้เต็มทน ถ้ายังหันหลังพูดแบบนี้คงคุยกันไม่รู้เรื่อง งั้นก็ไปล้างหน้าล้างตา ไอ้โคล่า ไอ้ตัวดี มึงมานี่เลย ซัน อย่าทำน้องนะครับ ผมรีบห้ามเมื่อพี่ซันกระโดดลงจากเตียงแล้วไปฟัดกับโคล่า ดูเหมือนเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะโคล่าผมเลยตื่น เดี๋ยวนี้ออกรับแทนกันแล้วเหรอ หึ มึงตายแน่ไอ้โคล่า กล้ามาแย่งความรักจากกูได้ไง พี่ซัน ปล่อยครับ ปล่อย ผมกระโดดไปร่วมวงอีกคน พยายามสุดแรงที่จะดึงโคล่าออกจากพี่ซันมาเอามากอดไว้กับอกตัวเอง อย่าทำมันนะครับ มันไม่ได้กวนให้จันตื่นสักนิดเลย จันตื่นของจันเอง <laughs> เออ กูแพ้มึงอีกแล้วเหรอวะไอ้หน้าหมา ก็โคล่าเป็นหมา จะให้หน้าหมีหรือไง พี่ซันก็ด่าแปลกๆ ห้ามทำอะไรน้องนะ จันจะไปล้างหน้าแล้ว โคล่า ถ้าโดนรังแกอีกร้องดังๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จันจะออกมาช่วย ผมจริงจังจริงๆด้วย ไม่ยอมให้พี่ซันแกล้งโคล่าหรอก กระจกในห้องน้ำมันใสเกินไปหรือเปล่านะ ทำไมผมถึงเห็นหน้าตัวเองชัดขนาดนี้ สภาพดูไม่ได้เลยแฮะ ถ้าแม่เห็น แม่ต้องดุจันแน่ๆเลย แม่เคยเห็นผมร้องไห้เพราะวิ่งหกล้มเข่าถลอก ผมเล่นใหญ่เพราะอยากอ้อนก็เลยร้องไห้ไม่หยุด สุดท้ายโดนแม่ดุซ้ำเพราะว่าร้องไห้เกินความจำเป็น จนหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ดูไม่ได้ แม่ไม่ชอบให้จันร้องไห้ แค่จันเจ็บแผล แม่ก็เจ็บไปกับจันมากพอแล้ว แม่รู้ว่าเจ็บนอกกายเดี๋ยวจันก็หาย แต่ทำไมถึงต้องมาร้องไห้ให้หัวใจมันปวด ในเมื่อมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ถ้าจันร้องไห้เกินเรื่องแบบเนี้ย แม่จะไม่โอ๋แล้วนะ กลายเป็นว่าผมลืมความเจ็บปวดที่แผลแล้วหยุดโยเย แล้วพร่ำขอโทษให้แม่หายโกรธ แบบไหนครับแม่ แบบไหนที่ร้องไห้เกินเรื่อง แบบไหนที่จันร้องไห้คิดถึงแม่อยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า หัวใจมันปวดไปหมดเลยครับ จัน เสร็จหรือยัง เสียงเรียกจากพี่ซันทำให้ผมได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ครับ จะเสร็จแล้ว ผมรีบปาดน้ำตาทิ้งก่อนจะล้างหน้าล้างตาแล้วออกไปหาพี่ซัน โคล่าลงไปข้างล่างแล้วเหรอครับ เดี๋ยวพี่กลับไปอาบน้ำแต่งตัว พี่ต้องเข้าไปที่ธนาคารก่อนไปเรียน มีเอกสารด่วนต้องเคลียร์ พี่ซันอึกอัก สีหน้าแสดงความกังวลอย่างชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาเอาไว้แล้วว่าจะไปส่งผมที่มหาวิทยาลัย จันไปเรียนเองได้ครับ พี่ซันไปจัดการธุระเถอะ เดี๋ยวจันนั่งรถเมล์ไป ไปแท็กซี่แล้วกัน เดี๋ยวพี่ให้คนเรียกให้ พี่ซัน จันอยากไปรถเมล์ครับ ผมดื้อ ไม่อยากรบกวนอะไรขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าพี่ซันมีปัญญาจ่ายค่าแท็กซี่ให้ตลอดชีวิตก็เถอะ แต่แค่เข้ามาเป็นภาระให้พี่ซันตอนนี้ ก็เกรงใจจนไม่รู้จะชดเชยให้ยังไงแล้ว เฮ้ย ทำไมดื้อแบบนี้นะ พี่ซันดึงผมไปกอด ใช้มือลูบที่หัวเบาๆเหมือนปลอบโยน ผมซบหน้าลงกับแผ่นอกกว้างที่คุ้นเคย อย่าทำให้พี่เป็นห่วงมากกว่านี้ได้ไหม ขอร้องนะจัน ทำตามที่พี่บอก เพื่อความสบายใจของพี่เถอะนะ พี่ซัน เสียงของพี่ซันสั่นเครือจนผมรู้สึกผิด ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าหลายๆครั้งพี่ร้องไห้ไปกับผม แต่ผมแค่เอาแต่สนใจความรู้สึกเจ็บปวดของตัวเองจนมองข้ามความรู้สึกของพี่ซันมาตลอด พอได้ลองกอดแน่นๆแบบตอนนี้ ผมก็เพิ่งได้รู้ว่าพี่ซันเองก็ผอมลงไปมากเหมือนกัน นอกจากจะต้องดูแลตัวเองแล้ว ยังจะต้องดูแลผมด้วย เหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับ พอได้แล้วนะจันเจ้า อย่าเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่มีใครห้ามให้เสียใจ แต่ถ้าทำให้คนรอบข้างพลอยรู้สึกแย่ไปด้วยก็ควรจะหยุด ผมบอกตัวเองในใจเบาๆ ผมยังคงต้องหายใจเพื่ออยู่กับโลกใบเก่าๆ ทุกอย่างยังคงจะหมุนไปข้างหน้าตามเข็มนาฬิกา ยังมีอะไรอีกมากมายที่ผมจะต้องต่อสู้ ผมจะเก็บแม่เอาไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจ แม้ไม่ได้มีร่างกายอยู่ข้างๆ แต่ก็ได้รับรู้ว่าหัวใจของแม่อยู่กับผมและเต้นไปพร้อมกัน ต่อไปนี้ผมจะใช้ชีวิตแทนแม่เอง จัน เจ <sighs> พยายามแล้วอะ เออ กูรู้ มานี่มา เจลากผมขึ้นไปบนรถแล้วยื่นกล่องทิชชู่นับสิบกล่องให้ นี่จะลงทุนเกินไปแล้วนะ เจนี่ก็นะ ผมหัวเราะออกมาทั้งน้ำตา เจเล่นใหญ่จริงๆ ลงทุนซื้อกระดาษทิชชู่มาไว้เต็มรถเพื่อแกล้งให้ผมขำ ใช้ให้หมดนะ ไม่หมดไม่ต้องหยุดร้อง ไม่เอาแล้ว ไม่ร้องแล้ว เอาไปขายคืนร้านค้าเลยนะ ซื้อมาทำไมเยอะแยะ <laughs> ดูเอาเถอะว่าชีวิตผมโชคดีขนาดไหน มีทั้งพี่ซัน ครอบครัวพี่ซัน มีลุงสุขกับป้าแต๋ว แล้วก็เพื่อนที่แสนดีอย่างเจด้วย ไง วันนี้เรียนรู้เรื่องไหม ผมส่ายหัวเบาๆ วันนี้สิ่งที่อาจารย์สอนไปแล้วไม่เข้าสมองแม้แต่เรื่องเดียว ดี เรียนไม่รู้เรื่องก็ดี เพราะเดี๋ยวมึงอ่ะจะได้โง่กว่ากู ควิซคราวหน้ากูจะได้คะแนนเยอะกว่ามึง ขี้โม้ งั้นในฐานะที่เจได้เข้าเรียนอ่ะ เจมาสอนเราให้หมดเลยนะว่าอาจารย์สอนอะไรไปบ้าง สอนมึงแล้วกูจะได้อะไร เปลืองแรง อย่ายิ้มให้ ฮะ จริงๆนะ เดี๋ยวจะยิ้มให้ จะไม่ร้องไห้ให้เห็นอีกด้วย นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้แล้ว ได้โปรดรับยิ้มจริงใจจากเราไปเถอะนะ ผมเอามือประสานกันไว้ใต้คาง ทำตาละห้อยเหมือนภาวนาอ้อนวอน ไม่เอาอะ เดี๋ยวมึงใจขาดตาย เปลี่ยนเป็นให้กูลอกการบ้านวิชาภาษีครั้งหน้าแล้วกัน ไม่อยากให้ลอกเลยอะ พอบอกว่าจะให้ลอกเจก็ไม่ตั้งใจเรียน ครั้งเดียวน่ะ อย่าเรื่องมาก จะให้ติวให้ไหม ผมย่นจมูกใส่คนชอบข่มขู่ แล้วก็ยอมให้เจติวให้แต่โดยดี สถานที่ในการติวก็เป็นคาเฟ่ของเจเหมือนเดิม แต่ผมไม่เจอพนักงานเก่าเลยแฮะ เจ พวกพี่ๆคนเก่าๆไปไหนหมดอะ แปลกใจกับพนักงานใหม่ทั้งร้าน ทุกคนดูกระตือรือร้นในการทำงานเมื่อเห็นเจ้าของร้าน แต่ก็ไม่ได้ทำตัวแตกตื่นจนลูกค้างง ไล่ออกหมดละ ไม่ต้องไปสนใจหรอก มานั่งนี่ อาจารย์จะเริ่มติวละ ผมปล่อยไปตามนั้น ถึงแม้จะรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนทำให้พวกนั้นไล่ออกถูกไล่ออกก็เถอะ แต่ในเมื่อเจตัดสินใจแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ อีกอย่างพวกนั้นก็ทำเกินไปจริงๆ เรื่องเกิดตอนวันสุดท้ายที่ผมมาทำงาน เพราะความหมั่นไส้ในเส้นสายของผม พวกเขาร่วมมือกันขโมยเอารายงานในกระเป๋าของผมไปทิ้งตอนที่ผมทำงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แต่เจจับได้ซะก่อน ไม่งั้นน่ะผมคงคิดว่าตัวเองสะเพร่าไปลืมไว้ไหนแน่ๆ แปลกดีเหมือนกันนะ ทั้งๆที่ผมก็ทำงานของผมไปตามปกติ ไม่เคยทำอะไรให้เลยสักครั้ง ทำไมถึงจงเกลียดจงชังผมนักก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมก็เลยถูกลากกลับบ้านเร็วกว่ากำหนด เจอธิบายทุกวิชาให้ผมฟังอย่างละเอียด เล่นเอาผมอึ้งไปเลย คิดไว้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเจแค่แกล้งไม่เข้าใจเรื่องที่เรียนเพราะความขี้เกียจ แต่ไม่คิดว่าเจจะเก่งขนาดนี้ เฮ้อ หลอกให้ผมติวมาตั้งนาน เผลอสอนผิดไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าอายจัง พอติวให้เสร็จ เจก็บังคับให้ผมชิมข้าวอบสับปะรดสูตรใหม่ของที่ร้าน ก่อนจะพากลับไปส่งที่บ้านพี่ซัน พุงป่องสัตว์ ก็เจอ่ะ เราบอกว่าเราอิ่มจะตายอยู่แล้วก็ยังยัดเข้าปากอยู่นั่นแหละ เป็นไงล่ะ ตอนนี้แค่ขยับตัวลงจากรถยังยาก อยู่ที่นี่โอเคดีใช่ไหม ก็ยังไม่รู้อ่ะ แต่ไปไหนไม่ได้แล้วนี่ อยู่กับพี่ซันน่ะดีที่สุดแล้ว มึงก็อย่าดื้อให้มากก็แล้วกัน เดี๋ยวคุณตะวันของมึงอาจจะหัวงอกก่อนแก่ อ้าว ซึม ซึม เราโคตรกลัวทำให้ทุกคนลำบากเลยอะ ไม่มีใครลำบากหรอก มึงกินเยอะนักหรือไง ตัวก็เท่าลูกแมว ใครเขาจะเดือดร้อนกับการเลี้ยงดูมึง จะพูดให้รู้สึกดีใช่ปะ แล้วไม่ดีหรอ ก็ดี แต่ทำไมเอาไปเปรียบกับลูกแมวอยู่เรื่อย ก็มึงเหมือนแมว เฮ้ย เข้าบ้านไปได้ละ พรุ่งนี้ถ้าพี่ซันไม่ว่างไปส่งอีกก็โทรมา บ้านกูอยู่ซอยถัดไป ฮะ พูดจริงปะเนี่ย บ้านเจอยู่ใกล้บ้านพี่ซันขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้พี่ซันน่ะ มันลูกบ้านนี้ เป็นญาติกันเหรอ เปล่า เรื่องธุรกิจอะ อ๋อ ผมพยักหน้าเข้าใจ ก็ไม่แปลกใจที่บ้านพี่ซันจะเป็นที่รู้จักในแวดวงนักธุรกิจ แต่การที่บ้านเจอยู่ใกล้ๆแบบนี้ผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลย ลงไปได้ละ แดดก็เยอะ รถกูเอียงไปข้างนึงแล้วนั่นน่ะ เวอร์ที่หนึ่งเลยเจอะ ขอบคุณนะที่มาส่ง แล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวด้วย ยกมือไหว้ด้วยสิ ขอบคุณครับ ผมทำตามอย่างประชด โดนเจโบกหัวมาหนึ่งที ก่อนจะลงจากรถแล้วเดินเข้าบ้าน ลุงยามเปิดประตูเล็กให้ ผมยกมือไหว้ขอบคุณตามปกติ ลุงยามโวยวายอีกแล้วว่าไม่ต้องไหว้บ่อยๆ โคล่า เจ้าโคล่าวิ่งมาแต่ไกล แต่มันคงลืมไปว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน เจ้าโคล่าวิ่งมาแต่ไกล มันคงลืมไปว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน เล่นกระโดดใส่ผมจนล้มตึงลงถนนในบ้าน จนศอกแตกเลือดซึมกันไปเลย ลุงยามตกใจใหญ่ รีบวอหาแม่บ้านให้วุ่นวายไปหมด เจ้าโคล่าถูกจับแยกเข้ากรงไปทันที ส่วนผมก็ถูกลากเข้ามาในบ้านเหมือนไปทำความผิดใหญ่หลวงมา แผลแค่นี้เองครับ จันไม่เป็นไรหรอก อย่าลงโทษโคล่าด้วยการจับขังแบบนั้นสิ น้องอาจจะอยากวิ่งเล่นก็ได้นี่นา ไม่ได้หรอกค่ะ แค่นี้คุณตะวันเอาพวกเราตายแน่ๆ ป้าแม่บ้านที่กุลีกุจอหาอุปกรณ์ทำแผลให้ บอกด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล ผมเลยปล่อยเลยตามเลยให้ป้าได้ทำแผลให้ เผื่อแกจะได้สบายใจขึ้น เกิดอะไรขึ้น ตายละ คุณตะวันของป้าทำไมกลับมาเร็วจังเลยเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะกลับบ้านตอนผมเข้านอนไปแล้วเหมือนทุกวันซะอีก แบบนี้เจ้าโคล่าคงต้องโดนลงโทษสองเด้ง เจ้าโคล่า จันวิ่งไปหาโคล่าแล้วก็สะดุดล้ม คุณป้าทำท่าจะฟ้องผลงานของเจ้าหมายักษ์ แต่ผมต้องปกป้องเอาไว้ก่อน น้องแค่อยากจะเล่นด้วยอะ ไม่ยุติธรรมเลยถ้าจะผิดอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ต้องมาออกรับแทนมันเลย โดนมันกระโจนใส่ละสิท่า ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่เป็นอะไรได้ไง ศอกแหกขนาดนี้ จะโมโหทำไมครับ พี่ซันยังเคยขับรถเฉี่ยวจันจนล้ม เจ็บกว่านี้อีก แต่ก็ไม่เจ็บมาก ประโยคหลังผมบอกเสียงอ่อย ไม่น่ารื้อฟื้นเลย พรุ่งนี้จะเอาบิ๊กไบค์ไปขายละ จะใช้แค่บีเอ็ม ทำไมอ่ะ พี่ซันชอบคันนั้นนี่นา มันทำให้จันเจ็บ พี่ซัน ไม่ต้องมาทำซึ้ง ขายเพราะรู้สึกผิดจริงๆ อย่าขายโคล่านะ <laughs> พี่ซันหน้าเหวอไปจนผมกลั้นขำไม่ไหว สีหน้าตอนรู้สึกผิดจนจะขายรถคันโปรดของพี่น่าสงสารมากจริงๆ ผมไม่ยอมให้ขายอะไรทั้งนั้นแหละ อย่าเครียดสิครับ หน้าแก่หมดแล้ว ไปเรียนวันเดียวซ่าได้แล้วเหรอ อยากให้จันเป็นแบบเดิมไม่ใช่เหรอ เป็นแบบเนี้ยดีที่สุดแล้ว ผมพยักหน้าเหมือนรับทราบ แล้วส่งยิ้มให้ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น จันสัญญา ผมใช้เวลาหลังเลิกเรียนดูแลต้นไม้ของแม่ที่เอามาจากบ้านเก่า แล้วก็ช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เข้าครัวบ้างเป็นบางวัน แต่ถ้าวันไหนมีการบ้านหรือรายงาน ผมก็จะบอกไปตามตรงว่าวันนี้ขอตัวไปทำงาน ทุกคนที่นี่ไม่ได้ทำให้ผมอึดอัด มีแต่คนดีกับผมอย่างจริงใจ ถ้าแม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข แม่ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก เผลอแป๊บเดียว ผมก็มาอยู่บ้านพี่ซันได้เป็นเดือน ช่วงหลังมานี่ผมเริ่มนอนคนเดียวแล้ว เพราะพี่ซันกลับดึก นอกจากจะต้องทำโปรเจกต์จบที่มหาวิทยาลัย พี่ซันก็ยังต้องทำงานต่ออีกต่างหาก พอเขากลับมาถึงบ้านผมก็หลับไปแล้ว วันนี้ผมเผลอหลับคาเครื่องคิดเลขไป เพราะการบ้านวิชาบัญชีบทสุดท้ายนี่มันโหดมากๆ ทำกี่รอบก็ยังไม่ลงตัว ตื่นมาอีกทีก็กลางดึก แล้วมันแย่ตรงที่รู้สึกหิว ผมก็เลยต้องเดินลงมาเพื่อหาอะไรลงท้อง ไม่งั้นคงนอนไม่หลับเพราะลำไส้ประท้วง จัน อ้าว พี่ซัน ทำไมมานั่งอยู่มืดๆ มานี่หน่อย ผมเดินไปหาพี่ซันแล้วก็โดนรวบลงไปกอดทันที คิดถึง ผมกอดพี่ซันกลับเหมือนเติมพลังให้ ชื่นใจจัง พี่ซันขโมยหอมแก้มผมฟอดใหญ่ ดูท่าทางไม่ได้ชื่นใจอย่างที่บอก หน้าตาดูอิดโรยเหมือนคนไม่ได้พักผ่อน เหนื่อยแล้วครับ กินอะไรมาหรือยัง ยัง เดี๋ยวจันไปหาอะไรให้กิน พี่ซันขึ้นไปอาบน้ำรอนะครับ แล้วจันลงมาทำอะไร ทำไมยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลย จันทำการบ้านเพลินจนเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมามันก็เลยหิว เลยลงมาหาอะไรกินครับ งั้นไปที่ครัวกัน กินให้เสร็จแล้วจะได้ขึ้นห้องพร้อมกันทีเดียว เอางั้นเหรอครับ พี่ซันไม่ตอบ แต่จูงมือผมเดินเข้าครัว แม่ครัวเลิกงานกันไปหมดแล้ว ถึงแม้จะอยู่ในรั้วบ้านเดียวกัน แต่ผมก็ไม่อยากไปรบกวน ก็เลยทำบะหมี่ให้พี่ซันทาน พออิ่มท้องแล้วก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำเพื่อเข้านอน พอออกมาจากห้องน้ำก็เจอพี่ซันที่นอนอยู่บนเตียงก่อนแล้ว เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมานอนด้วย แต่ผมก็คงไม่ถามเซ้าซี้ให้มากความ เพราะตอนนี้ได้ยินเสียงกรนเบาๆจากร่างสูงที่นอนกอดหมอนข้างอยู่บนเตียง ดูท่าทางแล้วคงจะเหนื่อยมากๆ แล้วผมก็จัดการปิดไฟในห้องจนเรียบร้อย ในห้องก็ยังคงสว่างให้พอมองเห็นเพราะผมแง้มผ้าม่านเอาไว้ มันชินจากที่บ้านหลังเก่าที่จะมีแสงของดวงจันทร์สาดส่องเข้ามา แต่ที่บ้านพี่ซันเห็นแค่หลอดไฟหลอดเบ้อเริ่มริมถนน ก็พอจะทดแทนกันได้ ส่วนห้องของพี่ซันที่มืดสนิท พี่ซันไม่ชอบให้มีแสงรบกวนตอนนอน แต่เวลาอยู่กับผมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะถ้าอยู่ในห้องมืดสนิทผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ฝันดีนะครับ ผมกระซิบข้างหูคนที่นอนหลับตาพริ้มแล้วมุดตัวลงใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน พี่ซันขยับตัวสองสามครั้ง ผมก็เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขา โดยที่พี่ยังคงนอนอยู่ในห้วงนิทรา ราวกับว่าเราสองคนเป็นแม่เหล็กที่ดูดเข้าหากันเวลาอยู่ใกล้ คืนนี้จันเจ้าคงนอนหลับได้อย่างสนิทในอ้อมกอดของดวงตะวันอีกคืน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คงจะยิ้มกันได้เต็มที่แล้วเนาะ ตอนหน้าจบแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะ ใครที่ซื้ออีบุ๊กเล่มนี้จะบอกว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันมีตอนพิเศษ 5 ตอนเลยนะคะในอีบุ๊กอ่ะ แล้วก็ฝากขายของนิดนึงก็คือตอนนี้นะคะเราเปิดพีไม่ใช่เราปิดพีไปแล้ว แต่ว่าใครสนใจอยากได้หนังสือเรื่องก็หนูอยากอยู่กับเฮียก็ยังมีอยู่ ก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี้ก็ยังมีอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเซตเดียวกันนะคะ เซตนี้จะมี 3 เรื่อง ตอนนี้เขียนจบไปแล้ว 2 เรื่อง ทีนี้ ตอนนี้เรามีขายแยกสเปรย์กับ standee นะคะ ตัวสเปรย์จะชิ้นละ 49 บาท จะมีลายน้องพายกับลายน้องน่าน แล้วก็ถ้าซื้อ 2 ชิ้นจะเป็น 89 บาท นะคะ แล้วก็มี standee ก็คือลายน้องพายกับลายน้องน่านเหมือนกัน ตัวนี้สูงถึง 7 เซนติเมตรนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 160 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ เรา มีรูปให้ดูอยู่ที่หน้าแถบชุมชนของใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ปัก คอมเมนต์ให้แอดไลน์มานะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งนะคะ แต่ว่าของมันจะได้เดือนธันวาประมาณต้นเดือนธันวานะคะทุกคน ตัว ตัว standee สั่งได้ถึงวันที่ 20 พฤศจิกา แต่ว่าตัวสเปรย์มีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ใครสั่งมาก่อนก็เดี๋ยวจะนับคิวให้ก่อนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้เจอกันใหม่อีกครั้งตอนหน้าตอนจบนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของพี่เจ วันนี้มีพี่เจโผล่มาด้วยคิดถึงใช่ไหมล่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe นะ